อ๋อทุกคนครับ เห็ดผึ้งแดง
ผลของการไม่มาสักที
ไม่ได้มาสักทีครับผมจะมาจะมาก็ไม่ได้มา เมื่อวานว่าจะมาก็ไปส่งของ
เลยรีบเลยค่ะ
โอ
ตรงนี้ช้อบขาตันนะคะ
ย ไอ้รอบนั้นที่เราถ่ายคลิปให้ดูว่ามีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะสาวเปียเนาะ
ค่ะ มาบ่าวไทย
ทุกคนดู ป๊าด
เห็ดผึ้งแดงค่ะ
โอ้ยล้นมือสาวเปียเลย
โพดโพ นึกว่าจะไม่เหลือเนาะเมื่อกี้เขาขับรถสวนออกไปเขาก็ได้แกงหนึ่งนี่แหละค่ะเห็ดผึ้งแดง
โอ้ทุกคนครับมีแต่สวยเลย ทุกคน โอ้ยดอกใหญ่กว่าเมื่อไอ้ดอกเมื่อกี้อีกเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ถ้าน้องเป็นไข่เนาะกำปั้นเลยเนาะ
กำปั้น
ดอกใหญ่มากครับทุกคน ออนซอนดอกน้องมากเห็ดระโงกขาว สัก10 ดอกเนาะสาวเปีย
โอ้โห
โล
สาวเปียว่าสองดอกนี้ก็น่าจะ4 กิโล
หนักมากครับ
ตอนนี้รอ แป๊บนึงค่ะ เพราะว่า
น้องอยู่ลึกครับ เชื่องดีมาก
นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่าและ FC ใหม่ของบ่าวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ 20 แล้วนะครับ เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2565 ครับ วันนี้ก็มาหมายเดิมครับพิกัดป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ หลังจากที่เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียหมานเห็ดจนเต็มตะกร้าครับ มีแต่เห็ดสวยๆเลยครับผม เห็ดละโงก เห็ดผึ้งรวม มีแต่ดอกจุ่มๆสวยๆครับ เอาละครับทุกคน ก่อนรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวไทยด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งครับผม จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของบ่าวไทยและสาวเปียนะครับ เอาละครับทุกคนไปรอลุ้นรอรับชมเลยนะครับ ว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดมากแค่ไหนครับ ไปกันเลยครับ ดอกแรกแหกหมานกับเห็ดผึ้งไข่ครับ ออกกับเห็ดผึ้งน้ำอ้อยเลยครับผม 2 ดอกครับ ดอกสวยมาก
ดอกสวยมากเลยค่ะ
อีกเป็นหมู่ครับเห็ดผึ้งน้ำอ้อย ฝนตกครับทุกคนบ่าวไทยกับสาวเปียมาสายเลยครับวันนี้ มาถึงป่า 7:30แล้วครับ
มาไม่ได้นะเมื่อเช้าฝนตกหนักค่ะ
คนมาเขาก็มีมาอยู่ครับลุยฝนผ่าฝนกันมาเลย บ่าวไทยกับสาวเปียไม่ผ่ามาครับ รอฝนหยุด ยังไงก็หมานครับเรามาสายก็หมานอยู่ดี ผึ้งไข่ครับ โอ้เรียงตัวกันเป็นแบดบอยเลยครับ
เป็นพุ่มเลยค่ะเห็ดผึ้งน้ำอ้อย
อร่อยมากเลยนะครับหวาน โอ้ย
น้องโดนเหยียบค่ะ
โดนเหยียบเนาะ
เขาไม่เห็น
มีคนมาส่องตอนดึกครับ มาส่องเฉยๆครับมองไม่เห็นเห็ด โอ้ยดอกสวยมากครับเห็ดผึ้งไข่ หมู่หนึ่งครับเห็ดผึ้งไข่ มีแต่ดอกสวยๆเลยครับเมื่อวานเราก็ไม่ได้มาตรงนี้เนาะสาวเปีย
ดอกนี้หัวขาดเลยค่ะ
วันนี้มาสายแล้วครับ
น้องโดนแมลงกิน
เห็ดผึ้งมองอีกพุ่มหนึ่งครับ <coughs> มีแต่ดอกสวยๆเลยครับผม โอ้ตรงนี้น้องออกด้วยกัน
ดอกนึงบ่าวไทย
ออกมานี่สาวเปีย สองดอกครับ มีแต่ดอกสวยๆเลยครับ มาครับ น้องกำลังเป็นเชื้อเนาะสาวเปีย
ค่ะ
กำลังจะออกก็มีครับ รกมากเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ออกน้องชอบออกที่รกๆครับ ไข่เห็ดระโงกครับเห็ดระโงกอะไรสาวเปีย
เห็ดระโงกขาวค่ะ
ไข่เป็ดเนาะ
ค่ะ
ไข่ใหญ่มากเลยครับ ไว้อีกแป๊บหนึ่งน้องก็ขึ้นเนาะ ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมง
จะขึ้นแล้วค่ะ
ผึ้งข้าวครับ เห็ดระโงกขาวครับ วันนี้มีตูมเดียวเนาะสาวเปีย
ค่ะ มีอีกตูมหนึ่งอยู่ค่ะ แต่อยู่ไกลกัน คนละหมู่
ตรงนี้ออกเห็ดผึ้งแดงเลยครับ เห็ดผึ้งแดงเนี่ยหวานมากเนาะสาวเปีย
ค่ะ
อร่อยครับ
น้องหอมด้วยนะคะ เห็ดผึ้งแดงเนี่ย
เมื่อวานได้จะแบบนี้เลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ เมื่อวานมีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ
เมื่อวานมีแต่ไฮไลท์ครับ เก็บหมวนมาก เป็นหมู่อยู่เนาะสาวเปีย
ค่ะ
แต่ไม่หมู่เยอะเท่าไหร่ครับ กี่ดอกนี่1 2 3 4 5 6 6ดอกเหรอ6 7ดอก ไม่ได้หมู่ใหญ่เนาะสาวเปีย
ค่ะ จะเป็นเห็ดระโงกแดงดงค่ะ
เห็ดระโงกแดงดงเนี่ยครับทุกคน เวลาเอาไปต้มเนาะสาวเปีย
เอาไปลวก
เอาไปลวกเนี่ยน้องจะเป็นสีดำนะครับ เผื่อคนที่เอาไปลวกแล้วเห็นเป็นสีดำคิดว่าเป็นเห็ดระโงกดำเนาะไม่ใช่นะครับ เป็นเห็ดระโงกแดงดง
น้องจะพอทำสุกทำอะไรแล้วน้องจะเป็นสีดำค่ะ แต่สุกเลยก็น่าจะ อยากจะดำอยู่เนาะ อาจจะเหลืองๆดำๆ
ผึ้งน้ำอ้อยต่อครับ ใกล้ๆกันเลย นี่ครับ ดอกหนึ่ง ดอกละคำครับเห็ดน้ำอ้อย ดอกครับ ตูมกำลังสวยเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
แต่ตูมเล็กไปหน่อยครับ แต่ถือว่าสวยอยู่ครับ เห็ดระโงกแดงดงอีก2ดอกครับ สองไข่ครับเห็ดระโงกขาว เห็ดตะไคร้ครับ เอาไปทำน้ำพริกครับ หอมมาก เอาไปย่าง ไปปิ้ง ดอกสวยมากเลยครับ น้องหอมมากเลยนะครับ เห็ดผึ้งดำครับ ดอกแฝดครับ เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งดำ3ดอกครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ หมดแล้วครับ เห็ดผึ้งนกยูง ออกหลายวันแล้วครับ ระโงกแดง3ดอกครับ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยกับเห็ดผึ้งไข่ออกด้วยกันเลยครับ
เห็ดผึ้งดำก็มี
เห็ดผึ้งดำก็ออกครับ แต่น้อยเป็นดอกเล็กๆอยู่เลยครับ เห็ดผึ้งไข่กับเห็ดผึ้งดำ
นี่น้องโดนไม้ทับค่ะสเปียวไม้ออก
เห็ดระโงกขาวครับ เจอเห็ดแดงก่อแล้วครับวันนี้
ผึ้งดำค่ะ ได้ผึ้งดำ2ดอก
เห็ดผึ้งดำอีก2ดอกครับ เปียเจอเห็ดผึ้งแดงพุ่มหนึ่งครับ มีแต่ดอกขาวอ้วนเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
นึกว่าขาตุ๊กตาครับ มีแต่ดอกขาตุ๊กตาเลยครับ เดี๋ยวดูครับทุกคนดูดอกนี้ ขาน้องปุกลุกมาก โอ้ยดูดอกอ่อนตอนเด้
เป็นวงกลมเลยค่ะขา
ขาตันด้วยครับ โอ้เป็นพุ่มเลยครับทุกคน ป๊าดมีแต่ดอก
โอ้โห
ขาตันด้วยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
นะครับ ทุกคนครับ สาวเปียเจออีกพุ่มหนึ่งแล้วครับ
โอ้โห
อู้มีแต่ดอกขาวอ้วนเลยเนาะสาวเปีย
ขาทำไมเป็นแบบนี้
ออกกับเห็ดผึ้งนกยุงเลยครับ เห็ดผึ้งนกยุงสีแดงด้วยครับสวยมาก
สี แดงๆส้มๆเนาะบ่าวไทย
โอ้เรามาจอดรถดอนพระเหลืองเขาจอดรถจอดอย่างกับโชว์รูมเนาะสาวเปีย
ค่ะรถเยอะมากเลยค่ะ
บ่าวไทยกับสาวเปียคิดว่าจะไม่ได้เห็ดแล้วครับมาครับทุกคนมารอลุ้นกันต่อ สาวเปียเจอเห็ดผึ้งดำไปแล้วครับเป็นพุ่มเหมือนเดิมครับ
บ่าวไทย
โอ้ยสองดอกนี้สวยมากทุกคน เป็นดอกแฝดครับ
ข้างบนบ่าวไทย
โอ้ยเหมือนเห็ดปลวกเลยนั้น พุ่มเดียวครับ ต่อด้วยเห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ มองไม่เห็น
โอ้ยดอกนี้เปื่อยค่ะ
โอ้เสียดายน้องครับ
ดอกยังเล็กอยู่เลย
ปล่อยเป็นเชื้อครับผม
มีบ่าวไทยดอกสองดอก
โอ้ยสองดอก แล้วเห็นดอกหนึ่งก็เห็นไปเรื่อยๆครับเห็นดอกหนึ่ง
โอ้ยสาวเปียเห็นอีกแล้ว นี่ค่ะ
โอ้สาวเปียคือตาดี
ไปค่ะ
สาวเปียมาหมาเห็ดผึ้งดำไปแล้วครับ
มาเลยค่ะ
ดอกกำลังสวยแล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะ แล้วก็ข้างบนดอกนึงค่ะ ไปค่ะ โอ้ขาตันค่ะ
ข้างทางเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ยังเหลือตาเขาครับ บ่าวไทยกับสาวเปียยังได้เก็บอยู่
สวยมากเลยค่ะสี
ดอกนึงครับ ลากมาเลยทุกคน อยู่เป็นแปลนเลยครับ เห็ดระโงกแดงเนาะสาวเปีย เหยียบมานิดเดียวเนาะสาวเปีย
ค่ะ
สองดอกเนาะสาวเปีย
โอ้ตรงนี้ยังเป็นไข่เล็กอยู่ค่ะ
เก็บไว้ ดอกสวยมากเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เห็ดผึ้งขาลาย สองดอกเลยครับ
โอ้
โอ้ยขาทุกคนสมบูรณ์มาก ดอกน้องอยู่ลึกเนาะ
ค่ะ
ขายาวครับสวยมาก มาครับ มีแต่ดอกสวยๆเนาะสาวเปีย
ค่ะ
คิดว่าจะไม่เหลือแล้วครับ สองดอกครับเห็ดระโงกแดง โอ้ยกระเด้งอีกแล้ว เห็ดยังไม่ตาย
ขอโดดหน่อย น้องว่า
เห็ดผึ้งนกยูงครับ ป้าทุกคนครับ เห็ดผึ้งแดง
ผลของการไม่มาสักที
ไม่ได้มาสักทีครับผมจะมาจะมาก็ไม่ได้มาเมื่อวานว่าจะมาก็ไปส่งของ
รีบๆเลยค่ะตรงนี้ชอบขาตันนะคะ
ไอ้รอบนั้นที่เราถ่ายคลิปให้ดูว่ามีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะสาวเปียเนาะ ทุกคนดู ป๊าด
เห็ดผึ้งแดงค่ะ
โอ้ยล้นมือสาวเปียเลย
โพดโพ นึกว่าจะไม่เหลือเนาะเมื่อกี้เขาขับรถสวนออกไปเขาก็ได้แกงนึงนี่แหละค่ะเห็ดผึ้งแดง
โอ้ทุกคนครับมีแต่สวยเลย โอ้ทุกคนครับเหยียบมาอีกนิดเดียว
พุ่มเดียวกันค่ะ
ป๊าด พุ่มเดียวกันครับ 3 ดอกกับสาวเปียตรงนี้
ค่ะ 4 ดอกอยู่ข้างบนดอกนี้ อึ๊บ
โอ้ยมีแต่ดอกสวยๆเลยครับ มาครับ ทุกคนครับสาวเปียร้องตะไกลเลยครับเห็ดละโงกดอกนี้
ใหญ่มาก
สาวเปียเห็นตะไกลเลยครับ หนูมีดอกเดียวเนาะสาวเปียเนาะ
ค่ะ
ทัก10 ดอกนะแบบนี้โลครับ โลหนึ่งแน่นอน
โหหนักมากเลยนะคะ โอ้ย
ทุกคน อุ้ยดอกใหญ่กว่าเมื่อไอ้ดอกเมื่อกี้อีกเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ถ้าน้องเป็นไข่เนาะกำปั้นเลยเนาะ
กำปั้นค่ะ
อู้ดอกใหญ่มากครับทุกคน ออนซอนดอกน้องมากเห็ดละโงกขาว สัก10 ดอกเนาะสาวเปีย
โอ้โห
โล
สาวเปียว่า2 ดอกนี้ก็น่าจะขีดอยู่นะ
หนักมากครับ
ขออนุญาตทำความสะอาดแป๊บนึงค่ะ เพราะว่า
น้องอยู่ลึกครับ
เปื้อนดินมาก
เปื้อนดินมาก
ไปค่ะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูผลงานวันนี้ของบ่าวไทยและสาวเปียงครับทุกคน โพดโพครับป่าล้นตะกร้าเลยครับผม โอ้ยตอนเห็นเจ้าของครับทุกคนมีแต่ดอกสวยๆวันนี้ได้เห็นอะไรบ้างสาวเปีย
ได้เห็ดผึ้งแดง ผึ้งแดงคามค่ะ เห็ดละโงก เห็ด ผึ้งไข่ผึ้งดำค่ะ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยก็ได้เนาะ เห็ดผึ้งเลือดหรือว่าเห็ดผึ้งขาลายก็ได้ค่ะ
ได้เป็นเห็ดรวมๆครับเห็ดผึ้งรวมๆครับผมเห็ดผึ้งดำผึ้งไข่ผึ้งแดงผึ้งเลือด ผึ้งมองครับแล้วก็เป็นเห็ดละโงกแดงเห็ดละโงกขาวครับ หมานเลยครับวันนี้เห็ดหลังเขียวก็ได้ครับแต่อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูครับผม ก็จะเป็นเห็ดขาวเห็ดแดงครับดอกสวยๆมีแต่ดอกงามๆเลยครับทุกคนวันนี้ หมานล้นตะกร้าครับ เห็ดละโงกนี่ดอกใหญ่มากครับ3 ดอกสุดท้ายครับทุกคน ทั้งขายาวทั้งขาใหญ่ทั้งดอกใหญ่ครับ หมานโพดโพครับวันนี้ ป่าที่บ่าวไทยกับสาวเปียมาหาก็จะเป็นป่าบ้านหนองเมกนะครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุญจริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ดอนที่พวกบ่าวไทยกับสาวเปียหาก็จะเป็นดอนพระเหลืองนะครับวันนี้ตรงข้ามดอนพระเหลืองแล้วก็ ตรงหนองเม็กครับแล้วก็คอกวัวดอนกลางครับผม ที่หมานๆก็จะเป็นดอนพระเหลืองครับวันนี้ เอาละครับทุกคน สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราบ่าวไทยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเป้ต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ